ฉันถูกสามีฝรั่งเอาเปรียบ ชีวิตยายหนู ยู เค มาต่อ อี พี สอง กันเลยนะคะพี่น้อง ฉันอาศัยในบ้านพักผู้จัดการ สาวหล่อนรับจ็อบสองที่เป็นบาร์เทนเนอร์ซึ่งบาร์ของโรงแรมด้านหลังบาร์ติดกับบ้านพัก ฉันทำอาหารไทยตามเอาไปให้เธอและเพื่อนๆที่บาร์ทุกคนชอบมาก หลังเริ่มมีความสุขที่ได้มีเพื่อนคุย นั่งอยู่ที่บาร์ เพื่อนก็สอน คอยสอนว่าหนุ่มๆพวกเนี้ยมาหาคู่นอนอย่าไปมองพวกมัน วันรุ่งขึ้นสามีมาตามฉันในขณะที่ฉันกำลังทำงาน เขาบอกว่าคิดถึง เขาขาดฉันไม่ได้ และจะเลิกเหล้าเลิกดูดบุหรี่ ฉันได้ยินก็อดใจอ่อนสงสารเขาไม่ได้ อีกตามเคยจึงรับปากกลับไปว่า โดยให้เขากลับมารับในวันพรุ่งนี้ เย็นวันนั้นเองเพื่อนของผู้จัดการมาเห็นฉันนั่งคุยกันอยู่ จึงถามว่า ฟรานเซส เพื่อนเธอคนนี้แต่งงานหรือยัง นะผู้หญิงผู้จัดการสาวรีบตอบว่าแต่งงานแล้วแต่กำลังจะหย่า คนถามตอบมาทันทีว่าฉันเป็นผู้ชาย แนะนำให้รู้จัก คำแรกที่ฉันถามคือเขาดื่มและดูดบุหรี่หรือเปล่า เธอตอบว่าไม่ ฉันถามต่อว่าอ้วนไหม อายุเท่าไหร่ นะหล่อนตอบว่าท้วม อายุประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ฉันตอบตกลง เพื่อนฉันจึงนัดให้ไปเจอที่บาร์เทนเนอร์อีกแห่งหนึ่งหลังจากหล่อนเลิกงาน พวกเราขโยงนะยกขโยงไปแปดคนหลังจากได้โต๊ะได้เก้าอี้นั่งคบกันสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามา แล้วหาเก้าอี้มานั่งข้างๆฉัน เขาถามฉันว่ามาจากประเทศอะไร เราพูดคุยกันอย่างถูกคอ เขาสุภาพมาก ฉันจึงพอใจในตัวเขา เขาขอฉันเต้นรำ เรานั่งดื่มกันจนดึกเพื่อนบางคนขอตัวกลับก่อน อ่า เหลือฉันกับผู้จัดการสาวหล่อนเปิดทางให้เขามาส่งฉันที่บ้าน เขาขับรถโบราณมาก บอกว่าเป็นรถของน้องชาย เรานั่งคุยกันต่อที่บ้านจนสว่าง บ่ายแก่ๆสามีมารอรับ แต่ฉันปฏิเสธที่จะกลับไปอยู่กับเขาจึง เขาตกใจและอ้อนวอนจนฉันต้องเดินหนีเข้าไปหาเพื่อนผู้จัดการ หล่อนบอกให้ฉันกลับบ้านแล้วหล่อนก็โทรไปบอกบิวนะฮะบิวเนาะผู้ชายคนใหม่ของฉัน หลัง เลิกงานบิวนะลุงบิวนะบิวมาหาฉันเรานั่งคุย แลกเปลี่ยนปัญหาชีวิตสมรสที่หย่าร้างมาแล้วถึงสองครั้งว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรเราคุยกันจนสว่างอยู่สี่คืนแล้วเขาก็ถามว่าจะอยู่หรือจะหย่าฉันตอบไม่ต้องคิดเลยว่าหย่า เช้าวันที่ห้าฉันก็หอบกระเป๋าไปอยู่กับบิวนะฮะบิวเช่าห้องอยู่ในบ้านที่น้องชายเช่าอยู่กับแฟนสาวซึ่งเป็นแม่สื่อติดต่อฉันให้บิวเนื่องจากนางต้องการค่าอาหารค่าเช่าบ้านวันนั้นเป็นวันหยุดเขาพาฉันไปซื้อของใช้ส่วนตัวฉันหยิบแต่ของที่จำเป็นเท่านั้นฉันเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องแปรงสีฟันเขาบอกอยากได้อะไรก็หยิบเอาลงรถเข็นระหว่างทางขับรถกลับบ้านเขาบอกว่าจะพาฉันไปขอความช่วยเหลือจากหน่วย สังคมสงเคราะห์ให้ช่วยเหลือเดินเรื่องการขึ้นศาลฟ้องหย่า ช่วงระหว่างที่รอทางศาลจะมีหนังสือให้ตำรวจเอาไปให้เราทั้งสองฝ่ายที่บ้าน ในนั้นจะ เป็นกฎว่าห้ามติดต่อห้ามขอนัดเจอหรือไม่ให้โทรศัพท์กัน อย่างเด็ดขาดคือห้ามติดต่อกันเด็ดขาดไม่ว่าจะกรณีใดๆให้รอจนกว่าศาลตัดสิน ไม่นานฉันก็ได้รับจดหมายจากศาลให้ฉันไปให้ปากคำต่อหน้าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้า เจ้าหน้าที่ถามว่าฉันต้องการจะแบ่งทรัพย์สินหรือไม่ ฉันบอกว่าไม่เพราะฉันไม่ใช่ เพราะของไม่ใช่ของฉันฉันมาแต่ตัวฉันก็จะไปแต่ตัว วันนั้นขึ้นศาลฉันตื่นเต้นมากจนสั่นเจ้าหน้าที่บอกว่าฉันสามารถเลือกให้ปากคำทางโทรศัพท์ได้โดยไม่ต้องไปพบหน้าสามีโดยตอบคำที่ศาลแค่คำว่าใช่หรือไม่เท่านั้นสุดท้ายศาลตัดสินให้หย่าขาดจากกันได้ ด้วยเหตุผลว่านิสัยเข้ากันไม่ได้สามีร้องไห้ บอกว่าเขาไม่อยากที่จะเสียฉันไปเขาขอโอกาสแก้ตัวอีกสักครั้งเขาบอกว่าเขารักฉันมากเท่าชีวิตและจะไม่ยอมทิ้งชีวิตการแต่งงานนี้ไปศาลถามฉันว่าฉันจะให้โอกาสเขาอีกไหมฉันอ้ำอึ้งเจ้าหน้าที่มองหน้าฉันพร้อมส่ายหน้าฉันจึงตอบไปว่าไม่ หลังจากที่ศาลตัดสินให้ฉันกับสามีหย่าขาดจากกันได้ตามกฎหมายฝ่ายสามีถามศาลว่าแล้วเรื่องที่เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ฉันล่ะศาลตอบว่า ไม่ มันสิ้นสุดแล้วเพราะฉันมีงานทำสามารถเลี้ยงตัวเองได้ฉันตอบกับบินว่าบิว ว่าฉันอึดอัด ที่จะอยู่ร่วมกับน้องชายสะใภ้คุณพวกเขามีลูกติด ฝ่ายละหนึ่งคนอาหารก็ช่วยกันจ่ายเด็กวัยรุ่นกินกันเก่งกินแล้วก็ไม่ล้างฉันจึงชวนบิวออกมาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ เพื่อต้องการความเป็นส่วนตัวคุณบิวบอกว่าตอนนี้ฉันไม่มีเงินเพราะเขาเพิ่งย้ายขึ้นมาจาก ไมอามี่นะได้เพียงสี่เดือนและทำงาน ได้ยังไม่ถึงสองเดือนเงินเดือนที่ได้มาก็ต้องส่งไปให้เมียเก่าเพราะยังติดหนี้บัตรเครดิตอยู่แล้วยังต้องจ่ายค่าเช่าบ้านอาหารให้น้องสะใภ้อีกส่วนหนึ่งฉันได้ยินแล้วนิ่งคิดในใจคนจนเอ้ยนะมาเจอคนจนอีกแล้วยายหนูว่านะคะยังดีกว่าคนขี้เหล้าเมายาปลอบใจตัวเอง <laughs> ไหนๆก็เลือกเขาแล้ว อีกอย่างเมืองในป่าห่างไกลตัวเมืองแบบนี้เราคงไม่มีปัญญาไปไหนได้ ฉันจึงบอกกับคุณบินบิวว่า เงินเดือนงวดนี้ของฉันคงพอเป็นค่า วางมัดจำและค่าเช่าได้เพราะฉันทำงานสองที่ทั้งกลางวันและกลางคืน คุณบิวถามอีกว่าแล้วข้าวของเครื่องใช้ฉันตอบว่าฉันจัดการเองโดยขอซื้อที่นอนเก่าของโรงแรมส่วนของใช้ในครัวฉันไปซื้อของมือสองมาใช้นะคะหลังจากที่เราย้ายออกจากบ้านน้องชาย ลุงเอ่อลุงบิว น้องสะใภ้ก็แสดงท่าทางไม่พอใจเมื่อเจอหน้าฉันในที่ทำงานหล่อนเป็นหัวหน้าฉันในวันเสาร์และอาทิตย์ฉันไม่รู้จะอธิบายอะไรเพราะคิดว่าหล่อนคงเข้าใจลำพังแค่หล่อนกับสามีอ่า คือน้องชายกับลุงบิวนะคะไม่เท่าไหร่แต่ลูกๆของเขาสิแถมยังมีแฟนพ่วงมาอีกการกินการอยู่ซึ่งค่อนข้างอึดอัดใจสำหรับฉัน หลังจากที่ฉันยื่นฟ้องหย่าได้ไม่นาน ลุงบิวก็ขอฉัน แต่งงานเราจัดงานเล็กๆในอพาร์ตเมนต์ที่เราเช่าอยู่โดยให้เพื่อนสาวผู้จัดการเป็นคนทำพิธีให้มีเพื่อนที่ทำงานของลุงบิวมา สองสาม คนเพื่อนฉันอีก สองสาม คนฉันทำอาหารเองทั้งหมดอดีตสามีได้พูดกับเพื่อนฟิลิปปินส์ของฉันว่าผมจะเอาเมียคืนพวกเขาแต่งกันได้ก็ต้องหย่ากันได้พะนะคักบอผัวคนแรกพี่น้องคะ เราสองคนตัดสินใจย้ายหนีไปอยู่เมืองใหญ่นะโดยสามีย้ายที่ทำงานส่วนฉันไปสมัครที่โรงแรมไม่ไกลจากบ้านใช้เครดิตเพื่อนสาวเขียนจดหมายรับรองว่าทำงานเราหาอพาร์ตเมนต์เช่าในราคาไม่แพงหลังจากแนะนำของคนไทยอีสานสองคนผัวเมียรถเก่าเสียฉันจึงให้ลุงบิวนะคะพาไปดูรถป้ายแดงมีเงินไว้ ไปวางดาว สองพันห้าร้อย เหรียญลุงบิวก็พาไปโดยแต่ไม่บอกว่าเขา เครดิตเสียผ่อนรถไม่ได้ได้แต่บอกว่าอยากให้เราซื้อเป็นชื่อตัวเองฟังแล้วดูดีพนักงานแนะนำให้ไปปรึกษาธนาคารเราฝากเงินไว้ ว่า ตั้งการสร้างเครดิต จะต้องทำอย่างไรในอเมริกาถ้าไม่มีเครดิตจะผ่อนอะไรไม่ได้ถ้าได้ดอกก็จะแพงมหาโหดนะฉันทำเรื่องกู้เงินตัวเองที่ฝากไว้ในบัญชีเพื่อเอามาดาวน์รถแล้วผ่อนให้หมดภายในสิบเดือนหลังจากนั้นบัตรเครดิตติด เครดิตต่างๆก็ส่งมา สี่ห้า ใบในวงเงินต่างกัน ลุงบิวเก็บมันไว้สองปีผ่านไปเรากลับมาเยี่ยมเพื่อนที่เมืองโฮเมอร์นะแล้วมีไอเดียอยากจะทำ food truck คือรถขายของเนาะเราได้รถ motorhome เก่าๆในเมืองนี้และฝากเขาจอดไว้ทุกวันหยุดสองวันเราจะขับรถลงมาที่นี่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเพื่อดัดแปลงทำเป็นครัวหนึ่งเริ่มแรกต้องไปขอทะเบียนมาศึกษาก่อนสองหรือของเก่าออกร้องไห้เลยอะเพราะว่าไม่ มันอมน้ำไม้มันอมน้ำผุหมดต้องสร้างโครงขึ้นมาใหม่นะ <laughs> อ่านผิดถูกขออภัยเด้อพี่น้องเอ๋ยสามวางแผนแปลน และวัดขนาดของที่จะใส่ใช้อ่างสามหลุมอืมเครื่องดูดควัน อ่าเป็นต้นเพราะที่เขาทำสำเร็จขนาดอาจจะไม่พอจึงต้องสั่งทำ นะสั่งทา eBay เนาะทาง สั่งทาง eBay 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 เนาะข้อสี่นะคะติดตั้งเสร็จส่งแบบ แพลนให้เขาตรวจ เขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาและแนะนำอีกทีว่าเราทำไม่ถูกตามระเบียบ ระหว่างที่ติดตั้งหรือทำอะไรโดยไม่แน่ใจต้องโทรปรึกษาตลอดไม่งั้นถ้าผิดต้องรื้อออกเช่นข้างฝาเพดานพื้นปัญหาหน้าพายุฝนนะฮะหาไม้มาลองทำเป็นพื้นเพราะฝนตกพื้นแฉะลมพัดแต่ ต้องเอาข้างๆเต็นท์ลง ฝนตกลมพัดพายุมานะพัดเต็นท์เล็กปลิวเข้าป่าวันนั้นยายหนูนั่งร้องไห้ทั้งท้อและก็ต้องสู้เราเดินมาถึงป่านนี้แล้วถอยได้ไง ลูกสิอืมลุกสิดูสิลูกค้ายังไม่หนีเลยหนาวก็หนาว <laughs> ยังอุตส่าห์มานั่งกินกันแล้วเราจะหนีได้ยังไง หนีไม่ได้ สู้สู้ตายสันอืม <laughs> วันหยุดก็ไม่ได้หยุดต้องขับรถเข้าเมืองใหญ่เพื่อไปซื้อของขนหนทางก็ลำบากและยาวไกลวิ่งจนอยู่บนถนนยอดเขาถนนลื่นซึ่งอันตรายมากรถเคยลื่นตกถนนมาแล้วยังไงก็ต้องไปเพราะของที่เมืองนี้ไม่มีขายไปซื้อของในเมืองใหญ่ ทีก็ต้องตุนกันแบบนี้ ถึงจะไม่มีเวลาพักผ่อนแต่ก็อดทนอากาศเริ่มหนาวต้องอดทนยืนขาสั่นลูกค้าก็ยังมาอุดหนุนกันทุกวันสุดท้ายถึงจุดจบของชีวิต <laughs> ของปีจุดจบของปีท่อน้ำตันเป็นน้ำแข็งสี่พฤศจิกายนจึงเป็น วันสุดท้ายของปีพศสองพันห้า รายได้ไม่มีเครดิตก็ยังจ่ายคืนไม่หมดอากาศก็หนาวไปไหนก็ไม่ได้ ช่วงนี้เรากลับไปอยู่บ้านที่เมืองไทยดีกว่า โดย ฝันกันไว้ว่ากลับมาจากเมืองไทยต้นปีหน้าจะมาเช่าร้านถ้าโอเค เข้าข้างโชคเข้าข้าง ก่อนกลับไทยเราไปติดต่ออยู่ที่หนึ่งทำเลดีติดกับโรงแรมเล็กๆเจ้าของชอบ ในแผนงานของเราและสัญญาเช่าคนเก่ายังไม่หมดต้องรอเดือนมีนาปีหน้าจึงจะรู้ผลว่าเขาจะเช่าต่อหรือไม่ก็เป็นเวลาที่เหมาะสำหรับเราเพราะได้มีเวลาตกแต่งร้านก่อนเปิดขายในฤดูร้อนคือเดือนพฤษภาคมพื้นที่ทั้งหมดสองคูหาครึ่ง ซึ่งทะลุติดกันเราวางแผนการไว้ว่าถ้าได้ร้านนี้ต้องติดตั้งครัวเอง หนึ่งคูหาเปิดร้าน คาเฟ่นะคะ อีกหนึ่งคูหาเปิดเป็นอาหารตามสั่งหรือห้องจัดเลี้ยงอีกครึ่งจะทำเป็นที่พักโชว์ไม่เข้าข้างโชคไม่เข้าข้างเราปลายปีเจ้าของโทรไปบอกที่เมืองไทยว่าเขาได้คนเช่า ทั้งหมดเป็นอัตราเช่านะคะ เขาได้ คนเช่าทั้งหมด <laughs> ต้องกลับไปขายแบบเดิมนะก็ดีเหมือนกันไม่ต้องลงทุนอีกแต่มันก็ลำบากระยะเวลาในการขายสั้นๆจะเริ่มขายได้ก็เดือนพฤษภาถึงมิถุนา โดยตุลาก็ต้องปิดรายได้ก็ไม่มีมีแต่รายจ่ายเงินที่ได้ก็ต้องหมดลงอีกแล้วเมื่อไหร่จะมีเงินเก็บท้อท้ออีกแล้วอืออืออือนะคะร้องไห้เนาะชีวิตนะคะฝันหวานอยากจะมีร้านอาหารเอาโชคไม่เข้าข้างสุดท้ายก็ไม่ได้ก็ต้องมาสู้ต่อไปนะคะ อี พี สอง จบฝากไว้แค่นี้รอติดตาม อี พี สาม กันว่าชีวิตยายหนูอืมจะเจออะไรบ้างนะคะอยากให้สาวๆได้ฟังจริงๆว่าที่ท้อๆกันอยู่เหนื่อยๆหนักๆกันอยู่เนี่ยเทียบเท่ากับยายหนูแล้วอ่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราโชคดีอีกมากมายเนาะขอเป็นแรงพลังนะคะเป็นแบบอย่างหญิงแกร่งที่สู้ในต่างแดนเพื่อหยิบยกมาเป็นพลังกำลังใจให้กับสาวๆนะคะก็ต้องขอบคุณยายหนูมากๆที่อนุญาตให้ยายจ๋ามาอ่านเนาะ มาเล่าชีวิตนะคะประสบการณ์ชีวิตจริงของแกฝากไว้ในช่องยายจ๋าขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะไว้ต่อ อี พี สาม กันจ้า